สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วยแผนภาพนะครับ จะเน้นตารางแจกแจงความถี่ ครับแบบอันตรภาคชั้นนะครับ ตารางแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้น นำเสนอรูปแบบ Histogram และก็รูปหลายเหลี่ยมของความถี่ นะครับ Histogram และรูปหลายเหลี่ยมความถี่ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามถึงปีหกครับ มาดูความหมาย Histogram นะครับ Histogram นะครับหนึ่งเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ที่สร้างจากตารางแจกแจงความถี่นะครับ Histogram นะครับ สอง โดยใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่เรียงติดกันบนแกนนอน แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ต้องมีขนาดเท่ากันทุกแท่งนะครับเรียงติดกันบนบนแกนนอนพูดง่ายๆเหมือนกราฟแท่งนะครับ ข้อสาม แกนนอนและแทนค่าของข้อมูล แกนนอนนะครับ แกน x นะครับแทนค่าของข้อมูล หรือเช่น อันตรภาคชั้น ความสูงนักเรียน น้ำหนักนักเรียนในลักษณะนี้นะครับ ข้อสี่ ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ แท่งสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะแทนความถี่ของข้อมูล ไอ้ความสูงนี้จะอยู่บนแกนตั้งนั่นเองครับ นะครับ ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยคือแกนตั้งจะแทนด้วยความถี่ของข้อมูล โอเคนะครับ ฉะนั้นหลักการสร้าง Histogram นะครับ จะมีแกนนอนแกนตั้งนะครับ แกนนอนก็แทนค่าของข้อมูล อันนี้จะเป็นลักษณะของ พวกอันตรภาคชั้นนะครับ ส่วนความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยคือนะครับ มันก็คือแกน y นั่นเองครับ ใช้ความถี่ของข้อมูลนะครับ การสร้างรูปหลายเหลี่ยมของความถี่นะครับหนึ่งนักเรียนต้องหาจุดกึ่งกลางแต่ละชั้นนะครับของแต่อันตรภาคชั้นนะครับหาจุดกึ่งกลาง สอง ลาก ส่วนของเส้นตรงเส้นตรงเชื่อมจุดกึ่งกลางแต่ละชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้าง Histogram ก่อน เมื่อสร้าง Histogram เสร็จแล้วเราเอาจุดกึ่งกลางที่ได้แต่ละชั้นของ Histogram เนี่ยลากเส้นตรงเชื่อมนะครับ จะได้คำตอบเป็นการสร้างรูปหลายเหลี่ยมของความถี่เดี๋ยวดูตัวอย่างครับจะได้เข้าใจครับ จากตารางคะแนนสอบวิชา e-sport ของนักเรียนของนักเรียนโรงเรียนแห่งเพื่อเป็นหนึ่งนะครับ จงสร้าง Histogram นะครับ แล้วก็รูปหลายเหลี่ยมของความถี่ คำถามสองอย่างครับ จงสร้าง Histogram และรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ นะครับ อ้าวขั้นแรกครับ ในการสร้าง Histogram เราต้องหาขอบขอบบนขอบล่างก่อนนะครับ นี่ครับขอบล่าง ขอบล่างได้ยังไงครับ ก็คือ สี่จุดห้า เกิดจากนี่ครับ ขอบล่างนะครับ เราเอาชั้นที่ติดกันครับ แล้วคะแนนที่เยื้องกันครับ เอาคะแนนมากลบคะแนนน้อยที่ติดกันนะครับ ลบกัน ก็เป็น สิบเอ็ดลบสิบ เอาชั้นไหนก็ได้ครับ สิบเอ็ดลบสิบ ที่ติดกันนะฮะ แล้วหารที่สอง ไม่ได้หนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า ถูกครับได้ ศูนย์จุดห้า ไอ้ ศูนย์จุดห้า ตอนนี้ครับเป็นหลัก นะครับ ถ้าขอบล่างนะครับ เอา ศูนย์จุดห้า ไปลบ ลบ ห้าลบด้วย ศูนย์จุดห้า ได้ สี่จุดห้า สิบเอ็ดลบ ศูนย์จุดห้า ได้ สิบจุดห้า สิบเจ็ดลบด้วย ศูนย์จุดห้า ได้ สิบหกจุดห้า ยี่สิบสามลบด้วย ศูนย์จุดห้า ได้ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ แต่ถ้าขอบบน เอา ศูนย์จุดห้า ไปบวก บวกครับ บวกตรงนี้ครับ สิบ บวกด้วย ศูนย์จุดห้า เป็น สิบจุดห้า สิบหก บวกด้วย ศูนย์จุดห้า เป็น สิบหกจุดห้า ยี่สิบสอง บวกด้วย ศูนย์จุดห้า เป็น ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบแปด บวกด้วย ศูนย์จุดห้า เป็น ยี่สิบแปดจุดห้า ถูกไหมครับ เอา ศูนย์จุดห้า ไปบวกนะครับ จะเท่ากันหมดเลยครับนะ ได้จุดห้าจุดห้าจุดห้าหมดนะครับ โอเคครับนักเรียนหาขอบบนขอบล่างเป็นนะครับ ถ้าขอบล่างเอา ศูนย์จุดห้า ที่ได้นี้ไปลบออกนะครับ ลบออกแถวซ้ายนี่ครับ ลบออกทั้งหมดเลยครับ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า แก้คำตอบนี้ออกมา ถ้าขอบบนก็เอา ศูนย์จุดห้า ตัวนี้ครับ ไปบวกครับ บวกทางขวาเนี่ยครับ ทั้งหมดครับ ที่ได้เป็นขอบบน โอเคนะครับ ได้ในการชั้นครับ ในการหาครับ ชั้นที่หนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็ห้ามาครับ เอานี่ครับ หลักการง่ายๆครับ ห้ามา ชั้นหนึ่งคือห้า แล้วก็มีอะไรครับ สิบ ครับ เอาห้าบวกสิบเลยครับ แล้วหารได้สอง ห้าบวกสิบได้สิบห้า หารสองได้ เจ็ดจุดห้า นี่ครับ เพราะจุดกลางชั้นที่หนึ่งคือ เจ็ดจุดห้า ต่อไปชั้นที่สองอีกชั้นนึงครับ ลองดูนะ สิบเอ็ด แล้วนะครับ สิบหก สิบเอ็ดบวกสิบหกได้ยี่สิบเจ็ด หารด้วยสองได้ สิบสามจุดห้า นี่ครับ สิบสามจุดห้า โอเคไหมครับ คราวนี้เราหาแค่ชั้นเดียวก็พอครับ เราใช้ความกว้างง่ายดีครับ ตรงนี้ห่างเท่าไหร่ครับ ห่างหกถูกไหมครับ อันนี้ห่างหก ใช้ว่าความกว้างหก หกแล้วก็เอาหกไปบวกครับ สิบสามบวกหกได้สิบเก้าครับ สิบเก้าจุดห้านะครับ เราบวกตรงนี้กันนะ สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า แล้วได้ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้สามสิบเอ็ดก็สามสิบเอ็ดจุดห้านะครับ ไอ้จุดห้านี่มันอยู่แล้วนะครับ สามสิบเอ็ดบวกหกได้สามสิบเจ็ดนะได้สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดบวกหกได้สี่สิบสาม นี่ก็ได้สี่สิบสามจุดห้า โอเคไหมครับ หลักการวิธีลัดนะ เอา ก็เอา เอาความกว้างไปบวกเลยครับ เพราะที่มันห่างกัน ห่างกันหก ห่างหก มันห่างหกนั่นเองครับ ไปเรื่อยๆนะห่างหก ในการสร้างตาราง Histogram ครับก็เริ่มครับ เอาขอบล่างขอบบนที่เราหาได้ครับ ชั้นที่หนึ่ง สี่จุดห้า ถึง สิบจุดห้า นี่ครับ ตรงนี้คือ สี่จุดห้า ครับ ตอนนี้คือขอบล่างชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้คือ สิบจุดห้า ขอบละขอบบนชั้นที่หนึ่งนะครับ ความกว้างของแท่งสี่เหลี่ยมอยู่เท่าทุกแท่งเท่ากันหมดนะครับ ความถี่เท่าไหร่ครับ หนึ่งนะครับ ตรงแกนนอนเนี้ยแทนอันตรภาคชั้นนะครับ แทนด้วยขอบล่างขอบบนชั้นที่หนึ่ง ต่อไปชั้นที่แท่งที่สองนี่ก็คือขอบล่างชั้นที่สอง แต่เป็นขอบบนชั้นที่สอง แท่งนี้ก็คือขอบล่างชั้นที่สาม ตรงนี้คือขอบบนชั้นที่สามถูกไหมครับ พูดง่ายว่าไอ้ขอบไอ้ขอบล่างเนี่ยไอ้ขอบบนเนี่ยขอบบนชั้นที่หนึ่งกับขอบล่างชั้นที่สองมันจะตัวเดียวกันมันทับกันนะครับ เราเรียกในสองอย่างนะครับ ถ้าตรงนี้เราก็ดูถ้ามองแค่ตรงนี้ครับชั้นหนึ่งนะก็คือขอบบนชั้นที่หนึ่งแต่ดูแท่งนี้ก็คือขอบล่างชั้นที่หนึ่งตรงนี้ในชั้นที่สองครับขอบล่างนะครับได้สิบเท่าไหร่สิบจุดห้านะครับแท่งที่สามตรงนี้ครับขอบล่าง ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สิบหกจุดห้า ขอบบนก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า ทันครับ ส่วนตรงนี้คือจุดกลางชั้นนะครับ จุดกลางชั้นนะค่อยดูนิดหนึ่งครับ ตรงนี้คือจุดกลางชั้นครับ จุดกลางชั้น ตรงนี้ได้ เจ็ดจุดห้า สิบสามจุดห้า สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้ สิบเก้าจุดห้า นะ ใกล้เคียงครับ ยี่สิบห้าจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ สี่ สามจุดห้า ตรงนี้คือจุดกลางชั้นนะครับ จุดกลางชั้นนะครับ อ่ะ แกนตั้ง แกนตั้งนะครับ ก็คือความช่องความถี่นั่นเอง ความถี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยครับ อันนี้เป็นสูงสุดห้า แล้วก็เห็นแค่ห้านะครับ อ่ะ แล้วก็เริ่มครับ ชั้นที่หนึ่ง มีความ มีความถี่หนึ่งนี่ครับ หนึ่งเห็นไหมครับ ชั้นที่สอง มีความถี่สาม นะครับ คือคะแนนช่วง สิบเอ็ดถึงสิบหก นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบหก มีสาม คะแนน สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง มีห้า คะแนน ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด มีสาม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ มีห้า ต่อไปก็มี สามสิบห้าถึงสี่สิบ มีสี่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก มีสองนะครับ แต่ในการเขียนนี่เริ่มจากแล้วขอบล่างขอบบนนะครับ ขอบล่างขอบบน ขอบล่างขอบบนก็ได้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตาราง Histogram นั่นเอง โอเคหารูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับในต้อง เอาจุดกลางแต่ละชั้นครับ มาเชื่อมลากที่ส่วนของเส้นตรงครับนี่ครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ดนะครับ เวลาลากลากจากตรงนี้ครับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็กึ่งกลางชั้นก่อนหน้านี้หนึ่งชั้นนะครับ มันก็คือเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวไปหาอีกทีครับ เพราะมันกว้างหกนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ หาได้ครับกว้างหกเนาะเรานี่ก็ สี่ แปดจุดห้า ก็อยู่ตรงนี้ครับ สี่ แปดจุดห้า ตรงนี้กว้างหกก็ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลากเชื่อม เชื่อมนะครับ เชื่อม เชื่อม เชื่อมนะครับนี้ครับ เราจะได้คำตอบมาทางนี้ครับ นี่ครับ รูปหลายเหลี่ยมของความถี่นะครับ เริ่มจาก หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ครับ เราหาเองนะ ตรงนี้หา หาก่อนหนึ่งชั้นนะครับ หาก่อนหนึ่งชั้น ลากครับ จุดกลางชั้นที่หนึ่ง ลากออกไปจุดกลางชั้นที่สอง ต่อไปจุดกลางชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า จุดกลางนะ ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด หมดแล้วครับ แต่นี้เสร็จแล้วเราลากต่อครับ ตรงนี้หาเพิ่มเติมมัน ชั้นนี้จุดกลางคือ สี่ เก้าจุดห้า เราลากมาครับ ลากเชื่อมมา ก็เป็นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ ถ้าลบแท่งนี้ออกไปครับ จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนั่นเอง เก้าเหลี่ยมครับ นับตรงนี้ด้วยเก้าเหลี่ยม โอเคนะครับ ได้นะครับ ข้อสองครับจากตารางครับอันตรภาคชั้นนะครับคะแนนนะครับยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบมีหกคนนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่มีสี่คน จากตารางคะแนนสอบรายวิชา e-sport ครับ จงสร้าง Histogram และรูปหลายเหลี่ยมของความถี่นะครับจงสร้าง Histogram และก็รูปหลายเหลี่ยมความถี่ อ้าวขั้นแรกไงครับขั้นแรกเราก็ต้องมาหาขอบบนขอบบล่างครับนี่ครับ ไว้หนึ่งครับตรงนี้ก็เอา ศูนย์จุดห้า ถูกครับ ศูนย์จุดห้า ไปลบยี่สิบเจ็ด ได้ ยี่สิบหกจุดห้า ขอบบนก็สามสิบเนี้ยบวก ศูนย์จุดห้า ได้ สามสิบจุดห้า ถูกไหมครับคราวนี้มันความกว้างตรงนี้เท่าไหร่ครับผู้ที่รัดครับ สามเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดเอาที่ติดกันครับกว้างสี่ถูกครับ กว้างสี่แล้วเอาสี่บวกครับ ยี่สิบหกจุดห้าบวกสี่ได้ สามสิบจุดห้า บวกสี่ได้ สามสิบสี่จุดห้า บวกสี่ได้ สามสิบแปดจุดห้า บวกสี่ได้ สี่สิบสองจุดห้า บวกสี่ได้ สี่สิบหกจุดห้า บวกสี่ได้ ห้าสิบจุดห้า ขอบบนตอนนี้ สามสิบห้า นะเอาสี่เอาขอบเอาเอาความกว้างบวกครับ สามสิบจุดห้า บวกสี่ได้ สามสิบสี่จุดห้า สามสิบแปดจุดห้า สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบหกจุดห้า ห้าสิบจุดห้า และก็ ห้าสิบสี่จุดห้า ทันนะครับนี่คือวิธีลัดจะได้ง่ายขึ้นครับเพราะมันกว้างกว้างสี่ กว้างสี่ นะครับอันนี้กว้างสี่นะครับโอเคนะ ต่อไปครับ เราไปหาแล้วจุดกึ่งกลางชั้นครับจุดกึ่งกลางชั้น นี่ครับ ชั้นที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดครับเอายี่สิบเจ็ดกับสามสิบบวกกันนะครับยี่สิบเจ็ดบวกสามสิบนะครับได้ห้าสิบเจ็ดหารที่สองคำตอบได้ ยี่สิบแปดจุดห้านะ ยี่สิบแปดจุดห้า ครับ นะได้ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ต่อไปชั้นที่สองอีกสักตัวหนึ่งครับเก้า สาม สาม เอ็ดบวกสาม สี่ ได้เป็นหกสิบห้าหารที่สองมันได้ได้ครับได้เท่าไหร่ครับได้ สามสิบสองจุดห้า คราวนี้วิธีลัดเราทราบว่ามันกว้างสี่เอาสี่บวกครับ สามสิบสองจุดห้าบวกด้วยสี่เป็น สามสิบหกจุดห้า สี่สิบจุดห้า สี่สิบสี่จุดห้า สี่สิบแปดจุดห้า ห้าสิบสองจุดห้าหาชั้นแรกให้ถูกต้องก่อนก็พอครับถ้าชั้นแรกถูกต้องปั๊บแล้วก็สี่บวกเลยครับ โอเคครับถ้าเราได้แล้วขอบล่างขอบบนจุดกึ่งกลางชั้น จากนี้เราไปสร้าง ตาราง Histogram กันต่อไปครับ ครับนี่คือตาราง Histogram ครับ อ้าวขอบบนขอบล่างนี่ขอบล่างครับเห็นไหมครับ ยี่สิบหกจุดห้า ถึง สามสิบจุดห้า มีความถี่หกนะครับจากอันตรภาคชั้นมาหาเขียนขอบขอบล่างขอบบนแต่ละชั้นครับไล่ไปเรื่อยๆครับจนถึงชั้นสุดท้าย ห้าสิบจุดห้า ถึง ห้าสิบสี่จุดห้า มีสองนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับแกนนอนแทน อันตรภาคชั้นไอ้ตรงนี้ แทนด้วยขอบล่างขอบบนแต่ละชั้นครับขอบล่างขอบบนชั้นที่หนึ่ง ขอบล่างขอบบนชั้นที่สอง ขอบล่างขอบบนชั้นที่สาม ขอบล่างขอบบนชั้นที่สี่ไล่ไปเรื่อยถึงชั้นสุดท้ายนะครับ สร้างด้วยสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละขนาดต้องมีเท่ากันครับแต่ละแท่งเท่ามีความขนาดความกว้างเท่ากันหมดนะครับ อ่ะเราก็เริ่มครับตรงนี้คือ ยี่สิบหกจุดห้า ตรงนี้คือ สามสิบจุดห้า นะครับ อ่ะมีความมีความสูงเท่าไหร่ครับสูงหกความถี่หกแกนนอนในแกนตั้งคือความถี่หนึ่งนั่นก็ได้หก แท่งสองได้สี่ ต่อไปก็ได้สอง หก สี่ ห้า สอง นี่คือตาราง Histogram นั่นเองเข้าใจนะครับ ต่อไปการสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับเราก็เอาจุดกึ่งกลางชั้นจุดกึ่งกลางชั้นคือคืออะไรเท่าไหร่ครับ อ่าโอ้ตัวนี้มาช่วยครับ นี่ครับ ยี่สิบแปดจุดห้าคือตรงนี้ครับกึ่งกลางชั้นนะ ยี่สิบแปดจุดห้า เรามาเชื่อมเขียนจุดข้างบนครับ ยี่สิบแปดจุดห้า ต่อไปก็ สามสิบสองจุดห้า ตรงนี้ครับ สามสิบสองจุดห้า เราจุดกึ่งกลางเชื่อมตรงนี้ครับ สามสิบหกจุดห้า ชั้นที่สามนี่ครับ สามสิบหกจุดห้า เอาจุดกลางตรงนี้ครับ ชั้นที่สี่ สี่สิบจุดห้า ตรงนี้ครับประมาณนี้ครับเชื่อมไปจุดกลางครับไล่ไปทุกชั้นครับทุกชั้นทุกชั้น ก่อนหน้านี้ชั้นหนึ่งนะครับมันกว้างอะไรกว้างสี่มันคือ ยี่สิบสี่จุดห้า ตรงนี้ครับประมาณนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า เพื่อลากเชื่อมนะครับเชื่อมนะครับส่วนตรงนี้ที่เลยมาอีกหนึ่งชั้นเดิมมัน ห้าสิบสองจุดห้า ต่ำสุดแล้วคือสูงสุดแล้วครับเราก็เพิ่มไปอีกเป็น ห้าสิบหกจุดห้า ตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้เพื่อให้เราลากเส้นเชื่อมได้ นะครับรูปหลายเหลี่ยมความถี่ครับเราลากส่วนเส้นตรงเชื่อมจุดกลางแต่ชั้นก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ลากครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ลากมานี่ครับมาจุดกลางชั้นที่หนึ่ง ยี่สิบแปดจุดห้า นี่คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองลากจากจุดกลาง ยี่สิบแปดจุดห้า มาที่ สามสิบสองจุดห้า ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ สามสิบสองจุดห้า นะครับเราจุดกลางบนหัวมันนะครับ เส้นที่สามลากมาแท่งที่สามครับเห็นไหมครับ เส้นที่สี่ลากขึ้นไปครับ ตรงหัวแท่งนะครับจุดกลาง เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นสุดท้ายและปิดท้ายด้วย เกินมาหนึ่งชั้นเดิม ห้าสิบสองจุดห้า เพิ่มไปอีกเป็น ห้าสิบหกจุดห้า ตรงนี้ครับแล้วเนี่ยก็ลากเชื่อมมา ก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนั่นเอง โอเคครับน่าจะทำได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ